ความจริงผ่านข่าว วิธีแบ่งแยกข้อมูลการลงทุน ในช่วงเดือนมีนาถึงเมษา ปี 2020 ไวรัสโคโรนาโควิด-19 ระบาดอย่างหนักไปทั่วโลก ตลาดหุ้นดาวโจนส์ของอเมริกาที่เคยพุ่งแตะ 30,000 จุด ดิ่งลงมาอยู่ที่ 18,000 จุดทันที เทียบเท่ากับดัชนีต่ำสุดในเดือนตุลาคม ปี 2016 และยิ่งสื่อมวลชนรายงานจำนวนผู้เสียชีวิตและยอดผู้ติดเชื้อของแต่ละประเทศ รวมทั้งการจัดอันดับมากเท่าไหร่ ความหวาดกลัวก็ยิ่งแพร่กระจายไปสู่ผู้คนทั่วโลกหนักขึ้นเท่านั้น ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจพากันวิเคราะห์หาความเป็นไปได้ ที่เศรษฐกิจจะถดถอย ภาวะวิกฤตร้ายแรงที่สุด นับเป็นการโหมความกลัวให้หนักขึ้นไปอีก ราคาหุ้นส่วนใหญ่ทยอยตกลงไปต่ำกว่ามูลค่าของบริษัท ปัญหาไวรัสโคโรนาเชื่อมโยงไปสู่ปัญหาสภาพคล่อง บริษัทที่ตีพิมพ์พันธบัตร High Yield Bond ก็คือตราสารหนี้ที่จ่ายผลตอบแทนในอัตราสูง เริ่มผิดนัดชำระหนี้ ผู้คนพากันหวาดวิตกว่าเหตุการณ์นี้จะลุกลามเหมือนเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ไปสู่บริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลาย อัตราการว่างงานในเดือนมีนาคมเพิ่มสูงขึ้นอย่างน่าตกใจ เพียงแค่ 2 สัปดาห์ จำนวนคนตกงานพุ่งขึ้นถึง 9,950,000 คน มากเท่ากับจำนวนที่เคยลงทะเบียนตลอดระยะเวลา 6 เดือน ในช่วงภาวะเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่ในปี 2009 คิดเป็น 50 เท่าของเหตุการณ์ปกติ อัตราการว่างงานของประเทศสหรัฐอเมริกาที่เคยมีแค่ 3.5 ขึ้นไปแตะที่ 17% จำนวนคนตกงานซึ่งเพิ่มมากขึ้น ทำให้ความเสมอภาคทางรายได้แย่ลง อัตราการว่างงานของคนผิวดำในประเทศสหรัฐอเมริกาเดือนมีนาคม คิดเป็น 5.8% และในเดือนเมษาเพิ่มขึ้นเป็น 16% ตลาดการจ้างงานที่อยู่ในสภาพเลวร้ายขีดสุด ส่งผลให้การผลิต การบริการ การลงทุนและค่าดัชนีที่แท้จริง เลวร้ายขึ้นพอๆกัน ผู้คนต่างตื่นตระหนกว่าวิกฤตคราวนี้อาจรุนแรงเทียบเท่ากับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ในปี 1929 อเมริกา อังกฤษ และประเทศมหาอำนาจในยุโรป ซึ่งอยู่ในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว ดูเหมือนจะล่มสลายลงในชั่วพริบตา จริงๆ แล้วประเทศดังกล่าวอาจไม่ใช่ประเทศพัฒนาแล้ว เป็นแค่เพียงประเทศมหาอำนาจ เพราะระบบการรักษากับการจัดการของแต่ละประเทศนั้นเข้าขั้นน่าหดหู่ ผู้นำของพวกเขาก็ติดเชื้อ ทำให้ผู้คนทั่วโลกขวัญเสีย ในขณะที่เกาหลีเป็นประเทศเดียวในโลกที่รับมือกับวิกฤตนี้ได้อย่างรอบคอบตั้งแต่แรก สหรัฐอเมริกาถูกจับตามองเป็นพิเศษ มีผลการติดเชื้อสูงจนน่าหวั่นใจ นิวยอร์ก ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่สุดของโลก มีจำนวนผู้ติดเชื้อพุ่งสูงกว่าประเทศจีน ใน1วันมีคนเสียชีวิตเกินกว่า 600 คน ทั้งที่เป็นช่วงต้นของเหตุการณ์ ประธานาธิบดีทรัมป์ผู้เคยภาคภูมิใจและโอ้อวดในระบบการรักษาของประเทศตัวเอง ถึงกับไปต่อไม่เป็น ตกอยู่ในความลนลาน ผู้คนกับธุรกิจทั้งหมดพากันกักตุนเงินสด ไม่มีใครกล้าเสี่ยงซื้อขายหุ้น ความหวาดกลัวหนึ่งลุกลามไปสู่ความหวาดกลัวอื่น ในตลาดมีการเทขายหุ้นอย่างหนัก เศรษฐกิจที่เคยคึกคักเมื่อหลายเดือนก่อน พังทลายไม่เหลือชิ้นดี แม้แต่วอร์เรน บัฟเฟตต์ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในฐานะนักลงทุนระยะยาว กับหุ้นมูลค่า ก็ได้รับความเสียหายมหาศาลภายในระยะเวลา1เดือน จนจำใจเทขายหุ้นกลุ่มสายการบินที่เคยซื้อไว้ ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์อย่างสิ้นหวังว่าหุ้นในกลุ่มสายการบินนี้อาจไม่สามารถฟื้นกลับมาได้ในรูปของตัว V แต่อาจเป็นตัว W ก่อนจะเริ่มพูดว่ามีโอกาสที่จะเป็นรูปตัว L หรือตัว U ในที่สุด มันเป็นการเรียกกราฟของหุ้นตามรูปทรงตัวอักษร V shape ก็คือตกไวฟื้นไว W shape ก็คือฟื้นเร็วและพังเร็ว L shape ก็คือรอการฟื้นตัวจากปัจจัยสำคัญ แล้วก็ U shape คือการฟื้นตัวระดับกลาง ความจริงแล้วไม่มีใครหรอกที่จะล่วงรู้อนาคต ผมจึงขอเชื่อมั่นในความจริงเท่านั้น ท่ามกลางความหวาดกลัวมีผู้คนมากมายที่ยังคงมีความหวังเช่นเดิม ผมอดสงสัยไม่ได้ว่าความหวังของเขาคืออะไร กลางเดือนมีนาเป็นช่วงเวลาที่ความหวาดกลัวพุ่งขึ้นขีดสุด เริ่มมีการประกาศเทขายหุ้น ลึกๆแล้วตัวผมเองก็หวั่นกลัว จึงกันเงินสด1ใน3ที่มีเอาไว้ เตรียมพร้อมสำหรับกรณีที่ตกหนักไปกว่านี้ ความหวังที่ผมค่อยๆมองเห็นท่ามกลางความหวาดกลัวคือช่วงเวลาการติดเชื้อกับอัตราการติดเชื้อ ต้องไม่ใช่ตัวเลขสะสม ประเทศส่วนใหญ่หลังจากยอดแตะจุดสูงสุดไปแล้ว 1 เดือนให้หลังยอดจะเริ่มลดลง แต่ทว่าจำนวนตัวเลขที่ดูเหมือนเพิ่มขึ้นทุกวันเป็นผลมาจากกราฟยอดรวมทั้งหมด อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบอัตราผู้ติดเชื้อวันนี้กับเมื่อวาน จะเห็นว่า จำนวนมันไม่ได้เพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่ กราฟมีแนวโน้มลดลง ประเทศส่วนใหญ่ในช่วงที่โรคเริ่มแพร่ระบาด จะไม่ทันได้ตระหนักและระมัดระวัง จำนวนผู้ติดเชื้อจึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ทว่า1เดือนหลังจากความกลัวพุ่งทะยานสูงสุด เราจะเห็นแนวโน้มว่าทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ผมจึงสนใจอัตราการติดเชื้อรายวันมากกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโดยรวม เราควรใช้อัตราการติดเชื้อเป็นข้อมูลอ้างอิง เพราะทันทีที่ผ่านจุดวิกฤตสูงสุดไปแล้ว หลังจากมีมาตรการควบคุมไวรัสโคโรนาอย่างเคร่งครัด ยอดผู้ติดเชื้อจะลดลงทันควัน สถิติการติดเชื้อในประเทศจีน เกาหลี และอิตาลี สามารถวาดออกมาได้ด้วยกราฟเดียวกัน ส่วนประเทศสเปน ฝรั่งเศส และเยอรมนีก็กำลังใกล้มีรูปแบบเดียวกัน ในขณะที่อเมริกา อังกฤษ และแคนาดากำลังอยู่ในช่วงระบาดหนัก ตอนนี้ตลาดหุ้นกำลังตื่นตระหนกกับความไม่แน่นอนของสถานการณ์เกินจริง อนาคตของตลาดหุ้นไม่ได้จมอยู่ในสภาพปัจจุบัน ความจริงทุกคนรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้ว แต่เพราะไม่มีใครฟันธงได้ว่ามีอะไรรออยู่ในอนาคต การลงทุนจะประสบความสำเร็จไหม ต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าเราจะรู้ได้ ทว่าสิ่งหนึ่งที่เชื่อถือได้ คือช่วงที่ดัชนีหุ้นขึ้นจาก 29,000 จุด ไปแตะที่ 30,000 จุด ขณะที่ผู้คนกำลังเพลิดเพลินกับเศรษฐกิจขาขึ้น ไม่รู้สึกกังวลใจใดๆ เป็นช่วงที่เสี่ยงสูงที่สุด กลับกันช่วงที่ทุกคนกำลังหวาดกลัว ทยอยขายหุ้นในราคาที่ต่ำกว่าทุน เป็นช่วงที่เสี่ยงต่ำที่สุดแล้ว เพราะต่อให้ดัชนีดาวโจนส์ลดต่ำลงมามากถึง 10,000 จุด ยังไงก็จะต้องข้ามผ่านตัวเลข 19,000 จุด กลับไปแตะที่ 29,000 จุดได้ในสักวันหนึ่ง